ครับสวัสดีครับ ผม นายณรงค์อดทนนะครับ ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลวังหว้านะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับประเพณีการไหว้ครูนะครับ เพื่อวัตถุประสงค์ก็คือเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของไทยๆนะครับ แต่ดั้งเดิม เนื่องด้วยจากสืบเนื่องมาจากท่านกำนันสำเริงคนทาเนี่ยท่าน เป็นมี ความรู้นะครับทางด้านนี้นะครับ แล้วท่านทุกวันนี้ท่านก็ได้ฝึกสอนเด็กมาเรื่อยๆ แม้กระทั่งประชาชนผู้สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำพันหน้าการเล่นลำตัดนะครับ ปัจจุบันนี้ที่จะเน้นมากก็คือนักเรียนนะครับ ประมาณชั้นป .3 ป .2 ป .3 นะครับ นักเรียนก็จะฝึกได้อยู่ประมาณได้ช่วงระยะหนึ่ง นะครับ ประมาณ6ป .6 ก็คงจะต้องแยกย้ายโรงเรียนแล้ว ทางผู้ปกครองก็คงไม่ให้มาเล่นลำตัดไม่ให้มาแสดงแล้วนะครับ ทีนี้ การมีวิชานะครับก็ต้องมีครู กำนันเรืองถึงจัดประเพณีการไหว้ครูมา ซึ่งแต่เดิมนั้นจัดมาเป็นประจำทุกปีนะครับ โดยใช้งบส่วนตัวของท่านเองนะครับ และบางครั้งก็มีจากผู้มีจิตศรัทธาจะบริจาคสนับสนุนเกี่ยวกับให้กับท่านกำนันสำเริงนะครับ ปัจจุบันเมื่อสักประมาณสัก4-5 ปี ให้หลังมานี้นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้เห็นความสำคัญนะครับว่า ประเพณีนี้สามารถที่จะสืบเนื่องนะครับถ่ายทอดให้กับ คนรุ่นหลังนะครับ เอาไว้ดูว่า ต้องมีพิธีการอะไรครูต้องมีหลักการอะไรอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยอุดหนุนงบมาประมาณปีละ 30,000 บาทนะครับถ้าไม่ตัวเลขไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ก็อยู่ที่ 30,000 บาททุกปีนะครับ เราก็มาจัดพิธี ซึ่ง 30,000 บาทคงไม่พอแน่นอนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ทางผู้เห็นด้วยผู้มีจิตศรัทธาก็จะร่วมบริจาคมานะครับ แขกเหรื่อที่มาเกียรติเป็นเกียรติในงานนะครับ ครั้งหนึ่งที่ ครั้งหนึ่งนั้นปีหนึ่งนะครับ การไหว้ครูนั้นจะมีลูกศิษย์ลูกหามาเยอะทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนธรรมดาที่เป็นลักษณะของ อาชีพลำตัดลิเก นะครับ หรือจะเป็นหมอฝันนะครับ ตอนนี้สายงานของเขานั้นหมอฝันนั้นเยอะทีเดียวนะครับ ในส่วนของ ลำตัดนะครับ ท่านก็จะเน้นเด็กเพื่อจะสร้างเยาวชนรุ่นหลังให้ปลูกจิตสำนึกให้กับการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย นะครับ
พระพุทธเจ้าอยู่เหนือผมเชิญพระพรหมอยู่บ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์อยู่บ่าฝาเชิญแม่พระคงคามาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายมาเป็นลมปากขอเชิญพระยานาคมาเป็นสร้อยสังวานนะสัจกะขอเชิญประการมาเป็นดวงใจข้าจะทำพิธีการ
วัฒนธรรมไทยต้องดำรงไว้ทั่วไทยธานี วัฒนธรรมไทยต้องดำรงไว้ทั่วไทยธานีเกียรติประวัติของชาติไทยเกียรติประวัติของชาติไทยอนุรักษ์เอาไว้อย่าให้ใครย่ำยี วัฒนธรรมไทย
ถว ทั่วไทยธานี วัฒนธรรมไทย
เออเอ้ยสิบนิ้วหนูนอบนบขอเคารพครูบา ที่สั่งสอนลูกมา เฉพาะวิชาที่ดี ทั้งครูพัก ครูหลักจำ ทั้งครูรำครูร้อง มาประยุกต์ทุกทำนองให้แคล่วคล่องทั่วที จะร้องจะรำเป็นไปตามจังหวะที่พระอักขระนั้นจะต้องมี ให้รู้ทำนองการร้องต้องชัดออกเสียงสัมผัสให้ถนัดธนีจะแข็งจะอ่อนท่านสอนทุกอย่างกิริยาท่าทางเยื้องย่างกายจะยิ้มจะแย้มแต่พอแจ่มใสจะครูละไมอย่าให้เกินดี พวกมากหน้าที่เขามาฟังกัน มาดูผลงานของพวกเรานี้กำนันสำเริงเป็นครูอาจารย์แกบอกกับฉันตอนขึ้นเวทีแกขึ้นเวทีแล้วอาจจะมีรางวัลจากหลายหลายท่านที่มาวันนี้เห็นลูกเห็นหลานทำการแสดงจะควักไปแบ่งสักใบก็มีเห็นลูกเห็นหลานทำการแสดงจะควักไปแบ่งสักใบก็มีบางคนเกรงใจว่าจะให้ใครบ้าง